สวัสดีครับพบกับหงแดงอีกครั้งบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบเก้ามิถุนายน ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีอัปเดต ล่าสุด วันนี้มาพร้อมกับบทวิเคราะห์ที่เข้มข้นสามฟอร์มล่าสุด อาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้เรทราคาต่อรองล่าสุดไปถึงไหนแล้ว วันนี้ เอฟ ซี ทักเข้ามาเยอะเหลือเกินบอกว่าอาจารย์หงแดงคู่หนึ่งคู่สามผิดนะ อาจารย์หงแดงอัปเดตให้หน่อย นี่คือ เอฟ ซี หงแดงทักเข้ามา เขาดูหงแดงทุก กระเบียดนิ้ว ผิดทักมาว่าผิดถูกทักมาว่าถูก ต้องปรับปรุงแก้ไข นี่จึงเป็นข้อมูลที่ปรับปรุงแก้ไขอัปเดตล่าสุด ชัวร์ไม่มีมั่วนิ่ม ทั้งสี่คู่มีใครกันบ้างไปเลย คู่หนึ่งเพชรสยามเดชเพชรสีทองเจอกับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มร้อยสิบ คู่สองเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์วันนี้แลกเดือดราชันเพชรสมนึกร้อยสิบสอง ส่วนคู่สามบิ๊กแบงค์ชอคงยูฮาอีสุ วันนี้เจอกับดาวรุ่งพุ่งแรงคัมแบ็กทีเคยุทธนา ร้อยยี่สิบหก ส่วนคู่เอกเพชรแสนแสบสจต้งปราจีนเปิดโอกาสให้เอกลักษณ์สสมานกาเมนได้ล้างตา ในพิกัดน้ำหนักร้อยยี่สิบสาม นี่คือทั้งสี่คู่ที่อยู่ในลายถ่ายทอดสด ก่อนเข้าบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสี หงแดงมีบุญมาฝาก เอฟ ซี พระอาจารย์กุยวัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ท่านบอกบุญผ่านหงแดง ขณะนี้ท่านได้ทำการก่อสร้าง พระอุโบสถหลังใหม่ เพื่อทดแทนพระอุโบสถหลังเก่าที่เล็กมาก การก่อสร้างเสร็จไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังขาดในเรื่องของจตุปัจจัย เอฟ ซี สายบุญนะสามารถบริจาค ผ่านบัญชีหลวงพ่อกุย โอนไปตามกำลังศรัทธา เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่นานเท่านาน พระอาจารย์กุยถือว่า เป็นพระน้ำดีนะกิจของสงฆ์ดีเยี่ยมรูปหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียว นี่เป็นเรื่องของบุญ เรามาถึงเรื่องของมวย มวยไทยเจ็ดสีคู่หนึ่งในวันนี้ เพชรสยามเดชเพชรสีทองเจอกับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มร้อยสิบมวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งเป็นโดมทองแพ้คะแนนลงมา เพชรสยามเนี่ย สิบเจ็ดจากสุรินทร์ขณะที่โดมทองยี่สิบห้าจากสุราษฎร์ธานี เพชรสยามเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย วงในขวางหน้าแทง ศอกคมโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มเนี่ย ครบเครื่องเก๋าเกม นอกเตะขวาต่อยขวาในเหลี่ยมเข่าดีเยี่ยม สามฟอร์มล่าสุดของเพชรสยาม ชนะคะแนนเพชรมาวิน สิงห์มาวิน แพ้นกยกสี่เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์สุดท้าย ชนะโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม สามฟอร์มล่าสุดของโดมทอง ชนะน็อกยกสี่คมไผ่สจุลเสนแพ้คะแนนไฟป่าจอพัทยาสุดท้าย แพ้คะแนน เพชรสยาม จอพัทยา จังหวะฝีมือ สด ก็ต้องนี่เลย เพชรสยามเดชเพชรสีทอง เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคม วงในขวางหน้าแทง เก๋าเกมกระดูกมวยดี หลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีเยี่ยม อยู่ที่ว่าวันนี้ร่างกายพร้อมขนาดไหน ในถือว่าเป็นทีเด็ด วันนี้นะโดมทองนอกไม่เล่นต้องชิงเล่นในเลย วันนั้นในกินนะเหลื่อมแต่ทศนิยมของ การตัดสินมองว่า โดมทองอ่ะ แตกเลือดอาบ วันนั้นเพชรสยาม ได้เปรียบตรงทศโนทศนิยมเรื่องของแผลแตกสุดท้ายได้รับการชูมือ วันนี้เหมือนกัน หงแดงมองว่า เพชรสยามวันนี้เด็กมีของไม่มีกลัวพร้อมสู้กับพี่ได้ตลอดเวลาพร้อมบวกพร้อมปะทะ เลทเปิดเสมอไหนเสมอกันหงแดงชอบไปที่ เพชรสยามไปที่คู่สอง คู่สองเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์เจอกับ ราชันเพชรสมนึกร้อยสิบสอง เพชรมาลัยเนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่อง อาวุธหลากหลายยี่สิบปีจากสารคาม ขณะที่ราชันเพชรสมนึกมวยซ้ายนะไฟเตอร์ เตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดคม ปีนี้ยี่สิบสี่แล้วจากหนองคาย สามฟอร์มล่าสุดของเพชรมาลัย ชนะน็อกยกสี่เพชรสยามจอพระทริยา ชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูน สุดท้ายนะชนะคะแนนไฟป่าจอพัทยา ส่วนสามฟอร์มล่าสุดของราชันเพชรสมนึก เพลสทั้งสามไฟ แพ้นะแพ้น็อกยกสามเพชรซิงเกิลกบวัสนุพันธ์ภูเก็ต แพ้น็อกยกสามโชคดีแม็กจันดี สุดท้ายนะแพ้คะแนนเดชพิชัยนาวีอันดามัน มวยคู่นี้จังหวะฝีมือครบเครื่องอยู่ที่เพชรมาลัยฟอร์มสด ขณะที่ราชันเพชรสมนึกวันนี้ได้เก๋ามวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรมาลัยมองว่าสดครบเครื่องกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะราชันเพชรสมนึก ได้แบบสนุกเลทเปิดนะเพชรมาลัยต่อ สามสอง เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือต้องการสนับสนุนเรื่องของกาแฟเครื่องดื่มทีมงานโอนมาได้เลยตามหมายเลขบัญชีนี้ ไปที่คู่สาม คู่สามบิ๊กแบงค์ชอโค้งยูฮะอีสุวันนี้เจอกับนี่เลยคัมแบ็กทีเคยุทธนาร้อยยี่สิบหก บิ๊กแบงค์เนี่ยยี่สิบสี่จากอุบลครบเครื่องนะจังหวะฝีมือดี ซ้อมอยู่ที่นู่นเลยดาบรันสารคาม ส่วนคัมแบ็กทีเคยุทธนา ยี่สิบจากโคราชมวยซ้ายรูปร่างดีนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายในขวางหน้าแทง ครบเครื่องเหมือนกัน สามฟอร์มล่าสุดของบิ๊กแบงค์ แพ้คะแนนจอมพรานชัย ชนะคะแนนวินมรัตนบัณฑิตสุดท้ายนะ แพ้คะแนนประกายเพชรอีมิเนนแอร์ สามฟอร์มล่าสุดของคัมแบ็กทีเคยุทธนา ชนะนอกยกสามเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินชนะนอกยกสามดาบดำปตททองทวี สุดท้ายชนะคะแนนธนชาติสจุลเสน บิ๊กแบงค์ ครบเครื่องเก๋าเกมกระดูกมวยแข็งโป๊กเตะขวาต่อยขวาหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีเยี่ยม คัมแบ็กนี่มวยซ้ายครบเครื่องเหมือนกันเตะซ้ายต่อยซ้าย วงในขวางหน้าแทงตีได้รอบทิศรอบทางเหมือนกัน มวยคู่นี้เลทเปิดนะบิ๊กแบงค์ต่อ ห้าสี่ วันนี้หงแดงให้รองไปที่ คัมแบ็กทีเคยุทธนา มวยฟอร์มสดนะคัมแบ็กทีเคยุทธนานี่มวยฟอร์มสดสามไฟต์ล่าสุดสวยงามมาก เป็นเด็กมีของนะรูปร่างดีมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าแทง วันนี้จะใช้ความสดบทความเก่าเบียดเฉือนชนะบิ๊กแบงค์ชอของยูฮะอีสุได้แบบสนุก เลทเปิดบิ๊กแบงค์ต่อ ห้าสี่ แต่หงแดงชี้ให้รองไปที่คัมแบ็ก มาถึงมวยคู่เอก คู่เอกนี่เป็นศึกล้างตาเพชรแสนแสบสจต้องปราจีนเจอกับเอกลักษณ์สสมานกาเมนร้อยยี่สิบสาม ชกกันครั้งที่แล้วชกที่ร้อยยี่สิบสองนะเพชรแสนแสบเนี่ยยี่สิบจากอุบลขณะที่เอกลักษณ์ยี่สิบสี่จากศรีสะเกษ เพชรแสนแสบไฟเตอร์เตะขวาต่อยขวาซ้ายหน้าดี หมัดคมระยะประชิดมีศอกในขวางหน้าแทง ถือว่าไฟเตอร์ที่ครบเครื่อง เอกลักษณ์สอสมานกาเมนไฟเตอร์เหมือนกันเข่าในอาชีพนอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาศอกใช้ได้แต่วงในถือว่าเป็นจุดแข็ง สามฟอร์มล่าสุดของเพชรแสนแสบชนะน็อกยกสี่เมืองลบสอสละชีพแพ้คะแนนปานเทพวีเคเขาใหญ่สุดท้ายชนะคะแนนเอกลักษณ์สอสมานกาเมน ส่วนสามฟอร์มล่าสุดของเอกลักษณ์สอสมานกาเมน แพ้น็อกยกสามอนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่ชนะคะแนนโชคดีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแพ้คะแนนเพชรแสนแสบสจโต้งปราจีนไฟที่แล้วเจอกันนะสามยกแรกเนี่ยเอกลักษณ์ทำได้ดีมากๆเข่าในดี วันนั้นบูแบบคุณทีผมทีคุณทีผมทีมองว่ามีอนาคต แต่สี่ห้าออกไปแล้วเอกลักษณ์โดนหนักๆนะโดนศอกโดนซ้ายหน้าโดนเตะขวา วันนั้นสารภาพยอมแพ้เฉยๆมองว่าเอกลักษณ์ไม่ฟิต วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพชรแสนแสบแกร่งทั่วแผ่นเอกลักษณ์เข่าในเหนียวแน่น วัดกันเลยนอกกันใน วันนี้ถ้าเอกลักษณ์ เดินบทเดินเบียดแล้วไม่หมด ได้ลุ้น แต่ถ้าเดินบทเดินเบียดแล้วเหี่ยววันนี้เสร็จแน่ๆเลทเปิดเพชรแสนแสบต่อ สามสอง หงแดงชอบไปที่ เพชรแสนแสบสจโต้งปราจีน วันนี้แกร่งทั่วแผ่นจะเบียด เฉือนชนะเอกลักษณ์สสมานจะกาเม้นย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาดูมวยรักมวยชอบของหงแดง ชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ วันนี้มองว่าดีกว่าทุกอย่าง จะเฉือนชนะราชันเพชรสมนึกได้แบบสนุก เลทเปิดเพชรมาลัยต่อ สามสอง ชอบที่สองชี้ชัดไปที่เพชรแสนแสบสจโต้งปราจีน วันนี้แกร่งทั่วแผ่น ซ้อมดีเดินเบียดเดินบท วันนี้แลกกับเอกลักษณ์สนุกเอกลักษณ์โดนแล้วต้องทนให้ได้นะ วันนี้ถ้าทนได้ได้ลุ้นถ้าทนไม่ได้เสร็จ ชอบที่สองชี้ชัดไปที่เพชรแสนแสบเลทต่อ สามสอง ส่วนชอบที่สามชอบไปที่เพชรสยาม เดชเพชรสีทอง มองว่าเพชรสยามเนี่ยเป็นเด็กมีของนะนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายระยะประชิดขวางหน้าแทงศอกคม วันนี้ถ้าเกิดว่าโดมทองเดินเข้ามาไม่ดูตาม้าตาเรือ แตกเลือดอาบกลับออกไปได้เหมือนเดิม วันนี้เด็กมีของไม่กลัว เลทเปิดเสมอเสมอไหนเสมอกันวันนี้ชอบไปที่เพชรสยาม จะเบียดเฉือนชนะโดมทองได้แบบสนุกส่วนชอบสุดท้ายมองว่าเบียด ชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่คัมแบ็กทีเคยุทธนานี่ถือว่าเป็นมวยรอง ที่ เอฟ ซี สามารถรองได้เป็นมวยฟอร์มสด วันนี้จะอาศัยร่างกายที่ดูดีกว่า มวยทางซ้ายใกล้เคียงกันนะรูปร่างดีจะเบียดเฉือนชนะ บิ๊กแบงค์ชอโค้งอยู่ฮะอีสูได้แบบสนุกเรทเปิดนะบิ๊กแบงค์ต่อ ห้าสี่ เน้นรองไปที่คัมแบ็กทีเคยุทธนา นี่คือมวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่ที่อยู่ในลายถ่ายทอดสด เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามหรือถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือต้องการข้อมูลอัปเดตนี่เลยช่างก่อนชก ช่างก่อนชกนี่ถือว่าเป็นข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตก่อนมวยไทยเจ็ดสีชกหกชั่วโมง เอฟ ซี จะได้ทราบว่านักมวยแต่ละคู่มาน้ำหนักเป็นยังไงมาขาดมาเกินใครพามาซ้อมที่ไหนเล่าแบบเห็นภาพไม่มีโกหกไม่มีลับลวงพราง ก่อนจากกันนะ เอฟ ซี หงแดงทักเข้ามาเยอะเหลือเกิน อาจารย์หงแดง ช่วย ทีเด็ดอาทิตย์ละคู่หน่อย วันนี้หงแดงจัดไป เอฟ ซี ทักเข้ามา วันนี้มีทีเด็ดให้ เอฟ ซี แต่ขณะที่ดูทีเด็ดของหงแดงแล้วอย่าลืมสนับสนุนเรื่องของกาแฟเครื่องดื่มมาด้วยถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน ทีเด็ดของหงแดงในวันนี้นะ ชี้ชัดแบบไม่กลัวหน้าแตก ชี้ชัดไปที่คู่สองทีเด็ดเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ วันนี้หลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีกว่าทางมวยดีกว่า จะเบียดเฉือนชนะ ราชันเพชรสมนึกนี่คือทีเด็ดมวยเด็ดเจ็ดดาว ที่หงแดงมอบสู่ เอฟ ซี วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอลาไปก่อนพบกันใหม่ช่างก่อนชกสวัสดีครับ